ขอเจริญพรญาติโยม ทุกๆท่านที่ ติดตามรับชมรายการไทยสไตล์ ทาง ช่อง พี เอส ไอ แปดสิบ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง พบกันแล้วก็นำ ธรรมะ มาพูด คุยกันเพื่อให้เป็นข้อคิด ให้เป็นข้อปฏิบัติ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะของวัดยายร่ม ก็มาบอกกล่าวกัน สำหรับ วัดยายร่ม เป็นวัดเก่าแก่ที่จดทะเบียนเป็นวัดมาตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยหกสิบห้า ปีนี้ก็ถือว่าเป็น ปี มหามงคลที่ มีอายุครบ สองร้อย ปี นะเพราะฉะนั้นกิจกรรม เราก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในการฉลอง ครบ สองร้อย ปีตลอดปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีกิจกรรมตลอดทั้งปีก็คือเปิดโอกาสให้ญาติโยมทั้งหลายได้มา นมัสการ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อพุ่ม ประจำวัดยายร่ม เราก็จะมีวัตถุมงคล ที่จะสร้างเป็นที่ระลึก สองร้อย ปีไม่ว่าจะเป็นรูปบูชา เป็นพระพุทธรูปบูชาหลวงพ่อพุ่มขนาด เก้านิ้วเจ็ดนิ้วห้านิ้ว ซึ่งได้จัดทำเป็นรุ่นรุ่น แต่ว่าชื่อโดยรวมก็คือรุ่นฉลองสองร้อยปีซึ่ง จัดสร้างเป็นระยะแล้วก็มีการพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสก เป็นตลอดระยะเป็นระยะระยะเวลามาญาติโยมก็ให้ความสนใจ มาเช่าบูชาได้ แล้วก็วัตถุมงคลที่นำเก็บไว้อย่างเช่น เป็นเสือหล่อโบราณตั้งแต่สมัยปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าก็ดี นะก็ยังมีเก็บไว้ ให้ญาติโยมได้ มาร่วมบูชา แล้วก็ในปีนี้นะก็มีจัดสร้างนะตะกรุดโทน ตะกรุดโทนซึ่ง กำลัง ประกอบพิธีแล้วก็ กำลัง จานักขระเลขยันอยู่ เปิดให้ ได้เช่าบูชาก็คงจะเป็น ประมาณ ออกพรรษา ประจำปีพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ญาติโยม ท่านใดสนใจ นะวัตถุมงคลต่างๆซึ่งมีครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะเมื่อ ที่เราทำ รุ่น สองร้อย ปี นะที่ฉลอง สองร้อย ปีมีท่านเจ้าคุณ สมเด็จนะธงชัยมาเป็นประธานแล้วก็มีเกจิอาจารย์ มาร่วมพิธีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ รูปนะก็ถือว่าเป็นการพุทธิปลุกเสกใหญ่ วัตถุมงคลเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเหรียญ รุ่นเจ้าสัวก็ดี หรือว่าเป็นเหรียญ หล่อ ที่ ยังมีพอที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาเช่าบูชา สำคัญที่สุดก็คือมาร่วมกันในกิจกรรม ทำบุญไหว้พระเป็นประจำ ทุกอาทิตย์หรือทุกวันนะเพื่อสะดวกในการที่จะอะไรเราจะได้มา ทำบุญเพื่อย้อนระลึกนึกถึง คุณอุปการะของ อดีตเจ้าวาดก็ดีครูบาอาจารย์ต่างๆก็ดีที่ร่วมกันญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมมีส่วนสนับสนุน เพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาสฉลองสองร้อยปี นะก็มี วาระต่างๆที่ญาติโยมสามารถที่จะมา ร่วมกันทำบุญในกิจกรรมของวัดยายร่มได้ แล้วก็จะเน้น อีกครั้งหนึ่ง ในวันออกพรรษา ประจำ พรรษาการ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายละเอียดต่างๆกิจกรรมต่างๆที่จะนำก็จะได้ประชาสัมพันธ์แจ้งให้โยญาติโยมทั้งหลายได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงนี้ก็ ขอ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบพอคร่าวๆนี้ก่อน ขอบุญบารมี ของคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญญาบารมีของหลวงพ่อพุ่ม จงปกป้องคุ้มครองให้ญาติโยมทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร